ที่พี่โตบอกว่าปัญหาที่เกิดคือไฟเบรกติดค้าง หลังจากลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะครับ รถล็อกรถไฟติดค้าง ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้สนใจหรือไม่เห็นมันจริงๆเนี่ย คืนเดียวแบตหมดเลยครับพรุ่งนี้สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับแล้วเพื่อนๆจะเดือดร้อนถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลอู่ไม่มีรถพ่วงแบตไม่มีรถที่ศูนย์บริการมาช่วยนะครับเราก็จะลำบากครับเพราะฉะนั้นปัญหานิดเดียวนะครับ เราเราใช้เศษวัสดุอะไรก็ได้นะครับ มาทำการ นะครับกด สวิตช์ไฟเบรกนะครับแทนลูกยางที่มันฉีกขาดหล่นลงมานะครับทุกคันจะเจอ สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่า ดับเครื่องรถนะครับเราถึงบ้านหรือถึงที่ทำงานหรือจอดในห้างในอะไรนะครับเวลาเราไปจอดรถเนี่ยพอจอดปุ๊บ ดับเครื่องเข้าเกียร์พีดับเครื่องเรียบร้อยนะครับดึงเบรกมือเข้าเกียร์พีดับเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ ปิดประตูรถล็อกประตูรถออกมานะครับสังเกตดูถ้าเกิดมีปัญหานี้เกิดขึ้น คือไฟเบรก ไฟเบรกนะครับไฟเบรกทั้งสามดวงเนี่ย ไฟเบรกทั้งสามดวงยังติดค้างอยู่ในขณะที่เราดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถไปแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่อนข้างจะหลายๆคันจะเจอเหตุการณ์นี้นะครับ เกินเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถหลายๆรุ่นเนี่ยจะเจอปัญหานี้เมื่อใช้ไปในระยะเวลาหนึ่งนะครับจะเกิดปัญหานี้เนื่องจากว่ามาดูนะครับปัญหา ปัญหาก็คือ พี่โตอธิบายด้านนอกก่อนนะครับก่อนจะครับพาไปดูในรถ ทุกคนจะเจอนะครับวัสดุ ประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นเป็นพลาสติกนะครับหรือเป็นยางนะครับ จะตกลงอยู่ที่พื้นนะครับหลังจากที่รถใช้งานไปห้าหกเจ็ดแปดปีเนี่ยรถมันอยู่กับความร้อนเนี่ยเวลาเราจอดตากแดดเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับพลาสติกพวกนี้มันจะหล่นอยู่ที่พื้นนะครับมันคือนะครับพี่โตจำลองเหตุการณ์นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันมันจะหล่นอยู่ที่พื้นตรงตรงตรงที่วางเท้าของคนขับฝั่งคนขับเนี่ยตรงตำแหน่งแป้นเบรกนะครับมันจะหล่นมากองอยู่ที่พื้นเนี่ยก่อนหน้านี้พี่โตจำลองนะครับว่าถ้าอยู่ในรถเนี่ยมันจะมันจะติดกันอยู่แบบนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกันอ่ามันจะมันตรงแป้นเบรกเราเนี่ยแป้นแป้นเบรกเราเนี่ยมันจะมีรูมีรูอยู่นะครับตรงแป้นเบรกเนี่ย แล้วก็นี่คือสวิตช์ไฟเบรกนะครับสวิตช์ไฟเบรกนะครับสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยทำหน้าที่ อ่าพอพอเราเหยียบเบรกเนี่ย สวิตช์มันจะต่อนะครับสวิตช์เนี่ยไอตัวสวิตช์เนี่ยมันจะต่อไฟสัญญาณไฟให้นะครับให้ไฟเบรกด้านหลังเราติดนะครับให้ไฟเบรกด้านหลังเราติดแต่พอเราเรา อ่าปล่อยเบรกเนี่ยสวิตช์ไฟเบรกเขาเนี่ยเขาเขาจะมีวัสดุตัวนี้มา มามาปิดปิดอยู่ในรูใช่ไหมครับปิดอยู่ในรูเนี่ยอ่าเขาก็มาเป็น stopper ให้ตัวนี้มากดสวิตช์ให้ดับนะครับ สวิตช์ตัวนี้กดแล้วดับนะครับปล่อยแล้วติดนะครับ พอเหยียบเบรกก็ติดพอปล่อยเบรกกลับมาที่เดิมก็ดับนะครับ ทีนี้ว่าไอ้เจ้าสวิตช์ตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมแต่พลาสติกตัวเนี้ย มันกรอบนะครับไอ้ตัวล็อกที่มันใส่ไปในรูเนี่ยมันกรอบมันแตกมันหล่นลงมาที่พื้นเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเบรกเราเนี่ยไม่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  มันไม่มีอะไรไปกดตัวปลายสวิตช์นะครับ เนี่ย นึกว่าครับ ไม่มีอะไรไปไปกดตัวปลายสวิตช์มันนะครับ ไม่มีอะไรไปกดปลายสวิตช์มันปุ๊บมันทำให้ไฟเบรกเนี่ยติดค้างเขารถคิดว่าเราอ่ะยังเบรกอยู่นะครับไม่มีอะไรไปหยุดมัน แต่ทำไมมันติดค้างไฟเบรกเป็นไฟ เป็นไฟที่ไม่ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นไฟที่วิ่งตรงจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ผ่านรีเลย์แล้วมาที่ไฟเบรกเลยนะครับไฟเบรกเป็นไฟที่อันตรายเพราะฉะนั้นถ้ามีการเบรกเนี่ยไม่ว่ารถติด หรือรถเปิดสวิตช์กุญแจหรือยังหรือหรือสตาร์ทเครื่องหรือยังหรือจอดอยู่กับที่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยทุกเงื่อนไขเนี่ยไฟเบรกเนี่ยเขาเขาสั่งให้ทำงานก่อนเลยเพราะมันเป็นเรื่องของอ่าความปลอดภัยนะครับ เป็นเป็นเป็นอ่า ต่อให้เราไม่สตาร์ทเครื่องต่อให้รถเราเสียมีปัญหาเครื่องดับสตาร์ทเครื่องไม่ได้แต่ยังไงไฟเบรกต้องติดก่อนนะครับให้กันหลังได้เห็นว่าเนี่ยเราหยุดอยู่กับที่นะครับรถมาข้างหลังจะได้ไม่ชนเรานะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ว่าเราดับทำไมดับเครื่องแล้วล็อกประตูล็อกรถไปแล้วไฟเบรกยังติดอยู่เพราะไฟเบรกเป็นไฟที่วิ่งตรงจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ผ่านรีเลย์แล้วมาที่ไฟเบรกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่โตจะพาไปดูข้างในว่า เวลาเขาหล่นอยู่กับพื้นเนี่ย ไอตัวไอตัวแป้นเบรกเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนถ้าเกิดไปนะครับต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลย ถ้าหาอะไรก็ได้นะครับนี่นี่ไม่ใช่วัสดุที่ที่เป็น ที่ที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับหาอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยแล้วสามารถใส่ไปในรูแป้นเบรกได้เนี่ยอะไรก็ได้ใส่ไปในรูแป้นเบรกครับมันก็สามารถไปทำหน้าที่กดตัวสวิตช์ไฟเบรกให้เราได้นะครับ อะไรก็ได้เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะพรุ่งนี้เราจะเอารถไปเข้าอู่เข้าศูนย์หรือไปร้านอะไรไปซื้อนะครับ ทีนี้ว่าถ้าเราไม่รีบแก้ไขนะครับ ถ้าระดับช่างเนี่ยมีความชำนาญเขาจะถอดปลั๊กด้านหลังของสวิตช์ไฟเบรกได้เลยนะครับ หรือถอดขั้วแบตแต่พอถอดขั้วแบตเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยข้อมูลอย่างอื่นเนี่ยพวก อี ซี ยู พวกวิทยุพวกรีโมทอะไรเงี้ยมันจะ error หมดเลยก็ไม่แนะนำให้ถอดนะครับเพราะเดี๋ยวมันมันก็จะ error หมดเลยเรามาเซตค่ากันใหม่หมดนะครับก็ถ้าถอด สวิตช์ถ้าถอดปลั๊กสวิตช์ไฟเบรกไม่เป็นก็ก็หาอะไรมามาปิดมันไว้นะครับมาปิดมันไว้ก่อนมามา ผ้าเทปก็ได้ครับพันหนาๆพันหลายรอบเลยนะครับผ้าเทปนะครับพันไว้เพื่อเพื่อให้สวิตช์ไฟเบรกเนี่ยมันมีตัวหยุดของมันนะครับ ที่พี่โตไปซื้อมาได้นะครับตามร้านอะไรเนี่ย อ่านะครับแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยคือใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อถ้าถ้าใหญ่เราก็เหลาตรงนี้หน่อยนะครับหาอะไรมาเหลาตรงนี้หน่อยนะครับ โอเคทีนี้ว่าเดี๋ยวพี่โตพาไปดูว่าในรถเนี่ยลักษณะในรถเนี่ยเจ้าสวิตช์ไฟเบรกมันอยู่ยังไงนะครับมันอยู่ยังไงจะพาไปนะครับ โอเคพี่โตจะพาทุกคนมาในรถนะครับพอมาถึงตำแหน่งในรถนะครับแป้นเบรกของทุกคนนะครับ อ่านี่คือแป้นเบรกนะครับ เพื่อนๆไล่ตาม นะครับ ตามแป้นเบรกขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเจอกับเจ้าสวิตช์ไฟเบรกนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่าเห็นไหมครับ ไปเจอเจ้าสวิตช์ไฟเบรกแล้วนะครับอีกหนึ่งนะครับ ที่เป็นสวิตช์ไฟเบรกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับที่เป็น stopper ตัวนี้หาอะไรไปปิดรูมันนะครับถ้าไม่มี ก็ผ้าเทปหรืออะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้เลยบอกตรงว่าอะไรก็ได้นะครับหัวนงหัวน็อตอะไรได้หมดนะครับเอาไปปิดรูมันให้มันมายันกับตัว เดือยของสวิตช์ไฟเบรกนะครับ แล้วไฟเบรกของเราจะไม่ติดค้างทั้งคืนและแบตเตอรี่เราจะไม่หมดนะครับเพราะไฟเบรกอ่ะมันกินวัตต์สูงสามหลอดเนี่ยเบรกเบรกพวกเบรกที่มี ไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับมันจะกินแบตพลังแบตไปเยอะมากแล้วเช้ามาเราก็ แบตเราจะหมดแล้วก็สตาร์ทไม่ได้เลยนะครับโอเคปัญหานี้ทุกคนเดี๋ยวพี่โตจะเอา ไอตัว ตัวนี้นะครับ ไปใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันสามารถ ใส่ได้ไหมดับได้ไหมนะครับ โอเคพี่โตได้เอายางนะครับ มาใส่ไว้ตรง รูสวิตช์ไฟเบรกแล้วนะครับทีเนี้ย เห็นไหมครับว่ามันมันมีตัว ตัวยางเนี่ยจะมาชนกับตัวสวิตช์แล้วโอเคทำให้สวิตช์เนี่ย มันมันยุบเข้าไปลึกเลยใช่ไหมครับก็คือมันกดให้ไฟเบรกดับได้เลยนะครับ ตำแหน่งนั้นนะครับ โอเคอยู่ประมาณนั้นนะครับด้านบนของแป้นเบรก เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับว่าไฟเบรกดับหรือยังนะครับ โอเค ไฟเบรกทั้งสามดวงดับแล้วนะครับ นะครับดวงด้านขวา ดวงที่สามแล้วก็ดวงด้านซ้ายน้องช่วยไปเหยียบเบรกให้หน่อยครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องก็ไปเหยียบเบรกนะครับ ให้น้องก็ไปเหยียบเบรกนะเหยียบเบรก เหยียบแรงๆครับ โอเคปล่อยเบรกเหยียบเบรก ปล่อยเบรกครับโอเค ทุกคนก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับ ตามที่พี่โตบอกว่าปัญหาที่เกิดคือไฟเบรกติดค้างหลังจากลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกล็อกรถไฟติดค้าง ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้สนใจหรือไม่เห็นมันจริงๆเนี่ย คืนเดียวแบตหมดเลยครับพรุ่งนี้สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับแล้วเพื่อนๆจะเดือดร้อนถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลอู่ไม่มีรถพ่วงแบตไม่มีรถที่ศูนย์บริการมาช่วยนะครับเราก็จะลำบากครับเพราะฉะนั้นปัญหานิดเดียวนะครับ เราเราใช้เศษวัสดุอะไรก็ได้นะครับ มาทำการ นะครับกด สวิตช์ไฟเบรกนะครับแทนลูกยางที่มันฉีกขาดหล่นลงมานะครับทุกท่านจะเจอพี่โตเคย อธิบายทาง โทรศัพท์เนี่ย จนจนแบตหมดเลยครับ อ่า หลายๆคนก็ทำไม่ได้บางคนก็ทำได้นะครับ บางคนจบปัญหานี้ด้วยด้วยตัวเองภายในห้านาทีนะครับ ก็ก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่โตต้องมาทำคลิปให้เห็นภาพจริงๆ นะครับปัญหาอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขยังไงเบื้องต้นนะครับแล้วก็พอเสร็จทุกอย่างเราก็ไปเข้าศูนย์หรือเข้าอู่หรือซื้อ จากร้านอะไรมาใส่เองนะครับ อันนั้นก็ไม่ว่ากันราคาก็ไม่แพงนะครับโอเคงั้นคลิปนี้พี่โต แนะนำเพียงเท่านี้นะครับมีปัญหาอะไรก็ ทักมาคุยกันได้นะครับสอบถามได้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ